สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ มาเกาะติดตลาดทุกสินทรัพย์ไปพร้อมกับกูรูชั้นนำของประเทศกันค่ะ เราจะไปเริ่มต้นกันที่ตลาดหุ้นไทยนะคะ ในช่วงสุดสัปดาห์แบบนี้นะคะ วันนี้วันสุดท้ายของเดือนตุลาคมแล้วนะคะ ก็มาตามตลาดกันต่อเช่นเคยนะคะ ไม่ว่าวันไหนวันไหนก็ต้องดูที่เทคนิคเป็นหลักนะคะ ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ไปติดตามนะคะ อัปเดตกันดีกว่าค่ะว่าหุ้นตัวไหนคึกคักบ้างนะคะ ติดตามได้ในช่วงของ Wealth Recap ค่ะ เซ็ตบวกไปในช่วงเช้าไม่ถึงจุดนะคะ โดยดัชนีปรับตัวขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด จุดนะคะ สวิงไปมาค่ะ เมื่อเช้านี้ลบๆ บวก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 ลบๆนะคะ หนึ่งสามหนึ่งสี่จุดแปดสอง จุด วอลลุ่ม หนึ่งหมื่นหกพัน นะคะ เอ็ม เอ ไอ ย่อลงไป ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะคะ โดยปิดไปที่ สองสองเจ็ดจุดศูนย์แปด วอลลุ่มประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะคะ ส่วนห้าอันดับหลักทรัพย์นะคะสำหรับในช่วงของภาคเช้าวันนี้นะคะ ก็นำโดย เค แบงค์ ค่ะ ราคาไม่เปลี่ยนแปลงที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทห้าสิบ ตังค์ เอส ซี บี บวกมาบาทหนึ่งนะคะ เดลต้าก็เมื่อวานลงไปค่อนข้างแรงนะคะ วันนี้ก็ยังขึ้นต่ออีกบาทหนึ่งนะคะ ปิดไปภาคเช้า สองสองหนึ่ง ค่ะ บ้านปูย่อ สอง สตางค์นะคะ แบงก์กรุงเทพย่อ ห้าสิบ ตังค์ค่ะ ส่วนราคาทองคำนะคะ อยู่ที่ประมาณ สี่พัน เหรียญบวกลบบวกลบนะคะทองคำจบรอบหรือยังนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเจาะลึกที่ทองคำด้วยนะคะ ไปพูดคุยกันเลยนะคะ กับกูรูชั้นนำของประเทศในช่วงของ Wealth Talk ค่ะ ร่วมพูดคุยกันกับทางด้านของท่านกรรมการผู้จัดการสายงานการลงทุน QIQP จากบริษัทหลักทรัพย์เอรา คุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์ค่ะ คุณนิพนธ์สวัสดีค่ะะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ชวนคุยเริ่มที่ทองคำกันก่อนเลยนะคะ ขออนุญาตอัปเดตมุมมองพี่นิพนธ์กับทองคำหน่อยค่ะ
ครับ ครับเมื่อกี้ได้ยินบอกว่าทองคำจบไปยังจบอะไรจบขึ้นหรือจบลงหรือยังไง
จบขาขึ้นหรือยังนะคะ
<laughs> เอาให้แน่
เพราะว่า
ยังครับ
ยังนะคะโอ
ยังเป็นขาขึ้นขนาดใหญ่อะดูฝั่งนี้ฮะ
้ ค่ะ อ่า เรามาดูกราฟกัน
ขาขึ้นเนี่ยมันแปลว่าอ่าดูฝั่งซ้ายมือนะครับ
มาค่ะ
เอ็ม เอ ซี ดี มันอยู่เหนือ zero line เนี่ยเขาเรียกขาขึ้นนะครับ
ค่ะ
อันที่สองเนี่ยถ้ายังไม่ได้ต่ำกว่านะครับถ้า moving average สิบ สิบ week เนี่ยก็แสดงว่าระดับ week เนี่ยเป็นขาขึ้นนะครับ
ค่ะ
ทองคำแท่งนะทองคำแท่ง
ทองคำแท่ง
ก็ดู time frame month time frame month เนี่ยปรากฏว่ายังเป็นแท่งเขียวอยู่เลยนะครับ time frame month นะครับรอแป๊บหนึ่งเห็นไหมฮะเนี่ยขึ้นอยู่ไหมฮะยังขึ้นอยู่นะครับ
ค่ะ
แต่เนื่องจากว่าเป็นภาวะ overbought super overbought เนี่ยก็จะมีการปรับฐานเนี่ยก็แสดงสีม่วงๆเนี่ยก็แสดงว่าโอ้โหเงินเข้ามาเพียบเลยเห็นไหมฮะเนี่ยสีม่วงๆเนี่ยฮะเงินเข้าไปที่ทองคำเยอะเยอะเนี่ย
ม่วงม่วง สีม่วงม่วง
ทางด้านซ้ายมือเนี่ยทางด้านขาช่องสองจากซ้ายมือด้านล่างนะ
ค่ะ ค่ะ
แปลว่าเงินมันเข้านะฮะ
ค่ะ
เงินเข้าแล้วมันก็เป็นทิศทางเดียวนะฮะกับโมเมนตัมโมเมนตัมก็คือ
ค่ะ อ่า
อาร์ เอส ไอ นะครับนะครับก็เดือนนี้ก็ลงมานี่ลงมาสี่ร้อยเก้าสิบห้าเหรียญนะ
โอ้ ใช่ใช่ประมาณ
ก็ อ่าสี่ร้อยเก้าสิบห้าเหรียญพอดีเลย
ประมาณ สี่
เอาไม่ลงไหมเอาไม่ลง
ห้าร้อยเหรียญอะตีเป็นตัวเลขกลม
ใช่เพราะนั้นเราจะคาดว่ามันจะลงไปพันเหรียญมันคงจะไม่ใช่ตอนนี้นะฮะมันอาจจะต้องมีการขึ้นระลอกนี้อีกระลอกก่อนแล้วถึงจะขึ้นนะครับไม่มีปัญหาสำหรับคนที่ติดทองคำแท่งอยู่หก หกพันเจ็ดเฮ้ยหกหมื่นเจ็ดใช่ไหม
ๆหกหมื่นเจ็ดใช่ค่ะหกหมื่นเจ็ด
เออ ก็ถือไปนะครับ
ทองแท่งนะ
ที่จะ
ค่ะ
จะหาแต่แต่ที่ต้องทำไม่ได้คืออีกหลายเดือนนะกว่าจะขึ้นจะถึง
ที่จุดเดิมยอดเดิมใช่ไหมคะ
อ่าแล้วสำคัญที่สองคือถ้าถึงจุดยอดเดิมแล้วก็อย่ารีบขายนะ
อ๋อเพิ่งถึงเท่าทุนค่ะ
เออถ้าทุนอย่าเพิ่งขาย
<laughs> หลายคนบอกเพิ่งถึงเท่าทุน
แต่ก็จะมีโอกาสได้ได้กำไร
ค่ะ
ได้กำไรเยอะไหมเออก็มากพอสมควรนะ
ค่ะ
สักห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์จากยอดที่ไปไปดอยกัน
ที่ดอยกันที่หกหมื่นเจ็ดนะคะ
แต่ห้าห้าเปอร์เซ็นต์ก็สามสี่พันอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ ก็ประมาณ
อันนี้จดไว้เลยอันนี้จดไว้เลย
เจ็ดเจ็ดหมื่นได้ไหม
เขาจะ
ตีเป็นตัวเลขกลมๆนะ ขออนุญาตนะคะ
ก็ก็ก็น่าจะได้นะ
อ่าเจ็ดหมื่นนะคะ
ก็ก็น่าจะมีแต้เอียให้นะครับช่วงนั้น
ค่ะ ค่ะ
อ่ะแต่จะว่าไปถึงตรงนั้นมันยาวไปใครก็พูดได้เอาใกล้ๆก่อนละกันนะฮะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ใกล้ๆมันบอกว่าห้าม short นะครับ
ห้าม short นะ ค่ะ
ห้าม short อ่ามันมี
ห้ามขายทอง
ให้ดูวันนี้เดี๋ยวบ่ายสองก็รู้นะฮะว่าจะขึ้นไป สี่พันสี่สิบ ไหมนะฮะตอนนี้ สี่พัน กับเก้าจุดอยู่นะครับ ให้ดูนะครับเพราะว่าคืนเนี่ยคนที่ทำขึ้นเนี่ยยังหลับอยู่นะครับ
ค่ะ
คนที่ทำราคาทองขึ้นไปเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนเขาเป็นคนทำขึ้นนะครับเขายังนอนอยู่เขายังไม่ตื่นนะครับ สี่พันยี่สิบเจ็ด เนี่ยเดี๋ยวเขาจะตื่นตอนบ่ายสองนะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วเขาก็จะมานิสัยเขาก็คือเขาจะมาทำ เขาไม่ทำลงหรอกเขาทำขึ้นนะครับเพราะเขาเพราะว่าเขาทำขึ้นมาสองวันละอันนี้ดูตรงนี้แท่งนี้เขาบอกแท่งเขียวแท่งแรกอันนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะฮะ เขียวๆเนี่ยนะครับ มันเป็นแท่งนำแล้วแล้วก็โมเมนตัมเนี่ยมันมามาครบหมดละ
ค่ะ
นะครับมันมาครบละมันรอคืนนี้จะขึ้นไปสี่ศูนย์สี่ศูนย์นะฮะ
ค่ะ
นะครับแต่มันจะไม่เกินสี่ศูนย์หกศูนย์นะคืนนี้มันจะขึ้นไปแถวๆนั้นก็ธรรมดาไม่ขึ้นก็ได้นะ
ค่ะ
แต่ตราบใดถ้ามันไม่หลุดสามเก้าเจ็ดห้าก็ ก็ยังลองอยู่ดี
อืม
ไม่ต้อง short นะครับ แต่ไอการที่แบบเดี๋ยว short ห้าจุดห้าเหรียญ long สามเหรียญนี่ไม่เกี่ยวกับระบบที่เราคุยกันอยู่นะครับ
ค่ะ
เออนะครับอ่าเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันนะครับบอกว่าช่วงเที่ยงถึงบ่ายสองเนี่ยเดี๋ยวอาจจะเห็นสี่ศูนย์สี่ศูนย์นะครับ
ค่ะ ตอนนี้ สี่ศูนย์หนึ่งสอง นะคะ มี
อันนี้ไม่ใช่หมอดูนะครับไม่ใช่พ่อมดนะฮะ
<laughs>
เออเขาว่าพูดมาแต่เมื่อเช้าแล้วว่ามันจะเป็นแบบนี้แล้วก็บอกว่าเมื่อเช้าเนี่ย
ค่ะ
มันจะเหวี่ยงในกรอบลงมาได้ถึงนะครับ สามเก้าเก้าห้า
สามเก้าเก้าห้า มันก็เหวี่ยงนะคะ
ก็ก็ลงก็ลงไปสามเก้าแปดเก้า
ก็คือต่ำกว่า สี่พัน ลงไปนะคะ อืม
ก็ต่ำก็ไม่เป็นไรเพราะมันปิดถูกกว่าแล้ว
ค่ะ
เข้าใจไหมฮะ
มี มีนักลงทุนถามเข้ามาใน
เออ
ในคอมเมนต์นะคะ ว่าปัจจัยที่ทำให้ทองขึ้นคืออะไรครับนะคะ คือการวิเคราะห์ของแต่ละท่านไม่เหมือนกัน
อันนี้เลิกเล่นเลยเลิกเลิกเล่นเลย
ค่ะ
เลิกเล่นเลยเลิกเล่นเลยครับ การพนันครับ
ค่ะ
การพนันครับ
เพราะว่าคุณนิพนธ์ใช้เทคนิคอลนะคะ
ใช่ครับและที่พูดอยู่นี่ก็ไม่ใช่ทองคำแท่งนะครับพูดถึง Gold Future ครับการพนันครับ
ค่ะ
เมื่อวานเป็นไงอ่ะ เมื่อวานฟังข่าวแล้วเป็นไง สีเจิ้นผิงกับทรัมป์เป็นไงฮะตกลงเขาคุยกันจบไหมฮะ
อืม ดูดีขึ้น
ดูดีขึ้นแล้วทำไมทองขึ้นอ่ะทำไมไม่ลงอ่ะ
อืม
คุณเลิกฟังเถอะเรื่องแบบนี้ถ้าคุณจะเล่นทองนะครับ
ดอกเบี้ยด้วย
คุณเล่นไปแล้วคุณฟังข่าวยังไงคุณก็เจ๊งดอกเบี้ยเป็นไงอ่ะอ่าดอกเบี้ยเป็นไง
อ่ามีคนถามใช่ มีคนถามว่าดอกเบี้ยลงทำไมทองไม่ขึ้น
อ่า ไม่เกี่ยวยังไงอ่ะ ก็เมื่อวานขึ้นแล้วไงเมื่อวานก็ขึ้นไง
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ก็เมื่อวานก็ขึ้นวันที่ดอกเบี้ยลงไงไม่ถูกเหรอ
อืม
ก็ถูกแล้วไง
ค่ะ ขึ้นนิดนึง
แต่คุณจะเอาคุณจะเอาขึ้นไม่ได้ดังใจคุณหรือไงเพราะคุณติดอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดได้ไงคนละเรื่องไง นะครับ
ค่ะ
เราเข้าใจเรื่องพวกนี้ก่อนไม่งั้นก็พี่พี่บอกเลยนะครับว่าถ้าคุณจะเล่นทองคำนะหนึ่งถามราคาสองก็คือถามว่าเลือกเพราะอะไรนะ หรือคุณจะเล่นหุ้นเนี่ยนะครับว่ามันเพราะอะไรเนี่ยคุณเลิกเล่นไปเถอะ คุณไม่มีทางชนะนะครับ เพราะมันไม่รู้ว่าปัจจัยอะไรนะฮะ คุณลองไปบันทึกดูก็ได้นะครับ ครั้งนี้ดอกเบี้ยดอกเบี้ยลงทองขึ้นเดี๋ยวข้างหน้าคุณไปบันทึกใหม่นะ ดอกเบี้ยขึ้นอ่ะทองลงไหมในวันนั้นคุณลองไปบันทึกดูแล้วคุณจะเข้าใจนะครับว่า คุณไม่ได้รู้อะไรเลยอ่ะ คุณหลงไปอ่ะ นะครับคุณไม่รู้อะไรเลยนะคุณอย่าเล่นดีกว่านะฮะ ถ้าถ้าคุณไม่แก้ mindset พวกนี้นะครับ คุณก็ไม่ต้องเล่นนะครับ
ค่ะ ดูเทคนิคนะคะ เป็นหลักนะคะ ของเป็นสูตรอาจารย์นิพนธ์นะคะ
แต่ถ้าซื้อทองคำแท่ง ซื้อซื้อทองคำแท่งนี่ก็ไม่ไม่ต้องดูเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ซื้อเก็บไปเรื่อยๆ นะครับ
ลุ้น เจ็ดหมื่น นะคะ ระยะมีเดียมนิดนึงนะคะ
พี่พี่พี่ถามหมวยนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
มีใครให้ซื้อบิตคอยน์ที่หมื่นสี่เหมือนพี่ไหม
ไม่มี
พี่ออกรายการหมวยไม่มีเลยไง
หมื่น หมื่นสี่พันเหรียญ เอ้ย หมื่นสี่พันเหรียญนะคะ
แล้วใครให้ซื้อทองคำพันสองมาเหมือนพี่ไหม
อ่า ใช่ใช่ คือคุณนิพนธ์จะแนะนำตั้งแต่ต้นเทรนด์นะคะ
ก็ไม่มีไงเออ
ต้นเทรนด์เรียกว่าต้นเทรนด์
แล้วพี่ก็บอกเนี่ยรอบนี้จะมาสี่พันสี่แล้วก็มาไหมล่ะแล้วตอนนี้พี่ก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นสูงกว่านั้นเนี่ย พี่ไม่ใช่คนที่ที่ไปโฟโม่ไปไปทำให้คนเนี่ย
คือ
อ่า ไล่ซื้อไงใช่ไหมพี่ก็บอกว่าแถวเนี้ยมันซื้อได้แต่พี่ไม่ได้บอกว่ามันลงไปเอางี้
ค่ะ
เมื่อมันขึ้นไปแล้วเนี่ยโซน สี่พันหกสิบ เนี่ยนะครับ หรือมากสุดก็ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย มันจะลงไป สามพันเก้าร้อย ใหม่ โอเคไหม
สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบ จะลงไป สามพันเก้าร้อย ใหม่ แล้วก็ค่อยขึ้นต่อ
ใช่ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นมาไหร่แล้วก็จะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอยู่เงี้ยนะครับ
แต่
อ่าเราจะสมมติว่าขึ้นไป สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบ ลงไปนะ สามพันเก้าร้อย นะ ห้ามห้ามปิดต่ำกว่า สามเก้าสามหก
ค่ะ สามเก้าสามหก
ครับ
ใช่ไหมคะ ตัวเลขที่มีนัยยะ
แล้ว แล้วแล้วคราวนี้จะขึ้นไป สี่พันสองร้อย ละนะ
สามเก้าสามหก นะ
หมายถึงว่า pattern น่ะมันจะบอกเรา
ห้ามปิดต่ำ
pattern มันจะบอกเรา อ่า pattern เนี่ยมันจะบอกเรานะฮะ
ค่ะค่ะ
ส่วนปัจจัยหนุนทองลงอ่ะไม่มี
อืม
หมายถึงลงไปว่าลงไป สามพันห้าร้อย พังไปเลย สามพัน สองพัน อะไรเงี้ย ไม่มี
เพราะว่าลงมา ห้าร้อย เหรียญแล้วนะคะ
สี่ร้อยเก้าสิบห้าเหรียญครับ
<laughs> อีกห้าเหรียญนะ ประมาณนั้น ขอเรียกตีตัวเลขกลมๆ
อ่าพี่พี่ไม่ได้บอกว่าเย็นนี้มันต้องขึ้นไป
ค่ะ
สี่พันหกสิบ นะพี่บอกว่าถ้ามันจะขึ้นอ่ะขึ้นมากที่สุดเท่านั้นเพราะว่าสัญญาณเนี้ย เกิดขึ้นหมดแล้วนะครับเราดูสัญญาณเนี่ยแล้วมันก็เป็นแค่โดจิ
ค่ะ
นะครับอ่ะแล้วมันบอกด้วยนะครับว่าแม้มันจะขึ้นไปนะ สี่พันหกสิบ มันก็ไม่ปิดที่หายฮะ
ค่ะ
มันจะลงมาปิดแถว สี่พันยี่สิบ เนี่ยแหละ
ค่ะแต่ว่า
เอาเอาเอาละเอียดเอาละเอียดกว่านี้ไหม
อ่า ยังไงคะ
เอาละเอียดกว่านี้ไหมไงเออนี่ก็ละเอียดสุดแล้วไง
ละเอียดแล้ว ละเอียดแล้วนะคะแต่ว่าภาพใหญ่ยังขาขึ้น
ละเอียดแล้วเออก็คือว่า
อย่างที่พี่นิพนธ์บอก แล้วก็มีเดียมเทอม
ภาพอย่างนี้ไงนี่ไงก็ขาขึ้นเองอันนี้คือขาขึ้น
อ่า มีเดียมเทอมนิดนึง อ่า ให้ ให้เขาเรียกว่าอะไรอะ target ไว้ที่ประมาณ
ใช่
เจ็ดหมื่น บาท แต่สักพักใหญ่ๆนะ
อ๋อพี่พี่บอกเลยไม่ ก็ใหญ่ไม่ใหญ่อ่ะก็สงกรานต์เนี่ย
ค่ะ ปีหน้า
อือฮึ
<laughs>
ปีหน้าแหละแต่ถึงก่อนก็ก็อย่าว่านะเพราะว่ามันมันพูดสองอย่างพร้อมกันไม่ได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
และเจ็ดหมื่นนี่พี่ก็เจ็ดหมื่นพี่ไม่ได้พูดนะ เพราะพี่วันนั้นน่ะพี่พี่ไม่รู้ว่า
อ่ะ อืม
ไอ้เงินบาทจะแข็งหรือเปล่านะอันนี้พี่ไม่รู้นะเจ็ดหมื่นอันนี้พี่ไม่รู้นะเพราะมันมีสองปัจจัยนะฮะ
อ่าอ่าโอเค อ่า โอเคค่ะ
แต่ราคาทองอ่ะสูงกว่านะฮะ
ไฮเดิม
สี่สี่สามเจ็ดเก้า โอเคป่ะเออ
ค่ะ สี่สามเจ็ดเก้า แล้วก็สูงกว่า หกหมื่นเจ็ดพัน แต่จะขึ้นไปถึง เจ็ดหมื่น ไหม เดี๋ยวดูค่าเงินบาทกันอีกทีหนึ่ง
อ๋อเอาถ้ามันสูงกว่าสี่สามเจ็ดเก้าเนี่ยมันก็มีสูงแบบมีนัยสำคัญเป็นสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ค่ะ
เออมันไม่ใช่สูงกว่าเหรียญหนึ่งแล้วก็ลงนะไม่ใช่นะ
อืม
เออมันจะสูงกว่ามีนัยสำคัญนะ
อ่ะ งั้นเราก็ไม่พูดถึงตัวเลขกันละกันนะคะ ก็ไฮเดิมบวกขึ้นไปประมาณ
ถูกใช่
สิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะพูดถึงตัวเลขก่อนก็ได้ว่าที่คุณไปซื้อหกพันเจ็ดอ่ะเพราะมีคนบอกจะไปเจ็ดหมื่นป่ะ
ถ้า หกหมื่นเจ็ด หกหมื่นเจ็ดค่ะ
อ่ะแล้วแล้วพอคุณติดเพราะคนบอกว่าจะไปเจ็ดหมื่นใช่ไหม
ใช่
แล้วมีคนบอกว่าเนี่ยทองทองคำเนี่ยทองคำไอ้ไอ้โกไอ้ตัว spot เนี่ย อ่า Goldman Sachs คุณก็ไปคุยกันบอกว่าจะไปสี่หมื่นสี่พันเก้าใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะคุณติดเพราะตัวเลขป่ะล่ะ
อืม เป้าหมายตัวเลข
คุณไปซื้อเพราะคุณไปฟังตัวเลขป่ะล่ะเพราะคุณไปฟังตัวเลข
ค่ะ
อ่าบิตคอยพอบิตคอยขึ้นไปทีหนึ่ง คราวที่แล้ว หมื่นหมื่นสองกว่าใช่ไหม
ค่ะ
อ่าแสนแสนสองกว่าพี่ก็บอกแถวเนี้ยขายก็มีคนบอกว่าจะไปสองแสนสามแสนไปล้านหนึ่งคุณก็ไม่ขายไง วันนี้ก็ลงมาแล้วไง ก็แล้วถามว่ามันเป็นปัญหาเพราะเรื่องราคาเปล่าล่ะ
ค่ะ เรื่องราคานี่แหละค่ะ
อ่ะเพราะคุณไปฟังไงคุณก็เลิก
ที่เราไปยึดติดอยู่
คุณก็ยึดติดคุณก็เลิกฟังเรื่องราคาแล้วคุณก็มาดู ดู ดูอ่าสัญญาณซื้อขายไหม
อืม ดูสัญญาณซื้อขายดีกว่านะคะ
เออ เอออ่าแล้วรู้ไหมว่าไอ้สามสามช่องที่ดูอยู่เนี่ยแต่ละช่องก็ดูสัญญาณคนละตัว
ค่ะ ไม่รู้เลยค่ะ <laughs> ต้องเลยต้องถามพี่นิพนธ์นี่แหละค่ะ
เออไม่ไม่ไม่ได้ดู ไม่ได้ดู เอ็ม เอ ซี ดี เหมือนกันไม่ได้ดู อาร์ เอส ไอ เหมือนกันแต่ละช่องก็ดูไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับแต่บอกได้ว่าตอนเนี้ย ในกรอบข้างบนเนี่ยนะครับขาขึ้นได้เปรียบ
ค่ะ
แต่ไม่ได้เปรียบไปถึง
ห้ามช็อต
สี่พันสามร้อย นะ ก็ไม่ใช่ไม่ถึงว่าคุณอยากจะ
ค่ะ
short ขึ้นไป สี่สี่สี่ศูนย์ คุณจะ short ก็ได้เพราะเดี๋ยวมันก็จะลงมา สี่สี่สองศูนย์ ใหม่อะไรเงี้ยมันก็ short ได้แต่มันไม่ใช่ ไม่ได้หมายถึงว่าไม่ใช่ระบบของเราเราไม่เล่นเราไม่ได้เทรดสั้นๆแบบนั้นนะ คือคือเรามาจากตรงนี้เลยนะเรามาจากคืนนี้เลยนะครับหมวยสามเก้าหนึ่งเก้านะ เรามาจากตรงนี้นะ
ค่ะ
บันทึกอยู่ในรายการนะครับของช่องหนึ่งนะฮะตรงนี้เลย
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็เตือนว่าอย่า short นะว่าอย่า short นะนี่เตือนมาร้อยเหรียญแล้วนะว่าอย่า short นะครับ
ค่ะ
แถวนี้ก็ยังเตือนอยู่ว่า short แถวนี้ก็มีสิทธิ์โดนอีกร้อยเหรียญนะฮะ
ค่ะ
นะครับแต่โอกาสกลับลงไปตรงนี้ก็ถ้าหลุดสามเก้าเจ็ดห้าก็ stop เอ๊ะมันมันไม่มีแน่นอนนะหมวยถูกไหม
ค่ะ
ไอ้ไอ้แน่นอนที่มันจะเกิดเนี่ยไม่แน่นอนมันก็อาจจะเกิดจากข่าวสารอะไรที่ใครมาทำอะไรแบบพิเรนพิเรนนะนะนะครับซึ่งซึ่งก็ไม่เป็นไรถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นก็อย่าให้ถูก force sell นะครับ
ค่ะ
อันนี้เราคุมไม่ได้เพราะว่ามันมีเรื่องราวเยอะเยอะไปหมดความแน่นอนเนี่ยมันไม่มีว่าเอานี้แน่นะอันนี้แน่นะนะครับโอ้ถ้าแบบนั้นพี่ก็ไม่ออกสื่อหรอกนะฮะเพราะผิดก็โดนด่านะฮะได้ถูกก็ไม่เห็นมาขอบคุณใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะแล้วก็ออกให้โดนด่าไปเพื่อนั่งเล่นอยู่คนเดียวดิรู้ทั้งเวลารู้ทั้งราคาเนี่ยโอ้โหแบบโอ้โหรวย
ใช่ค่ะ ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นก็ไปตามกฎตามกลยุทธ์นะคะ อย่างที่พี่นิพนธ์บอก pattern จะเป็นตัวบอกเรานะคะ
ใช่ ใช่ pattern บอกเรา
ค่ะอันนี้คือตลาดทองคำนะคะ
นะครับ
ขออนุญาตมาที่ตลาดหุ้นไทยหน่อยได้ไหมคะ
นะครับ
เห็นเดลต้ากำลังขึ้นเลยค่ะ จริงๆ พี่นิพนธ์บอกแล้วว่ามันจะขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ยังยัง run ต่อได้ไหม
พี่บอกแล้วกันว่า
นะคะ
เอาเอาก็มี tier three ใช่ไหม
คะ
อันนี้ติด tier two อยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ อาติด cash balance T ที สอง ค่ะ
แล้วมี ที สามไหมฮะ
ค่ะ
มีให้มี ที เจ็ดก็จะขึ้น
อืม
ก็มันจะขึ้นนะถ้าไม่ขึ้นแล้วเซ็ตจะขึ้นได้ไง
ค่ะ
แล้วคุณจะปล่อยให้เซ็ตลงเหรอในขณะที่ตลาดทั้งโลกเขาไม่ได้ลง
ค่ะ
อ่าพอเขามาทำแบบนี้คุณก็ไปล้อเขาหาว่าเขาเอาขึ้นแต่เดลต้าแต่เดลต้าเนี่ยก็พี่ก็นั้นมันตั้งแต่หกสิบแล้วก็ได้นำขายไปแล้วที่ร้อยห้าสิบตามระบบถูกไหม
ค่ะ
บางคนก็บอกโอ้ขายหมูแนะนำไม่ขายหมูอ่าแล้วตอนนั้นนำซื้อหกสิบอ่ะแล้วกำไรเกือบสองร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะก็พี่ก็พอของพี่ไงก็ระบบเราเขียนไว้แบบนี้ไง
ค่ะ
แต่ที่มันขึ้นมาเนี่ยมันผิดปกติไหมล่ะ
ผิดปกติค่ะ
อ่ะใครกล้าซื้อมั้งล่ะนอกจากกองทุนวายุภักษ์อะมีใครกล้าซื้อ
อืม
ก็ไม่มีไงเพราะถ้าถ้าเดลต้าไม่ขึ้นกองทุนวายุภักษ์มันจะกำไรหรือขาดทุนนะ
ค่ะ
มันกำไรอยู่ก็เนี่ยแล้วก็หุ้นแบงค์ใช่ไหมครับที่ขึ้นแล้วพี่ก็ไม่เคยบอกว่าหุ้นแบงค์จะลงนะ
ค่ะ
พี่บอกถ้าคุณชอบเมืองไทยคุณก็ซื้อหุ้นแบงค์นะครับแต่แต่พี่ไม่ชอบพี่ไม่ชอบพี่ชอบพี่ชอบหุ้น tech นะครับพี่ไม่ชอบหุ้นแบงค์เพราะพี่คิดว่าแบงค์ในยี่สิบปีไม่มีอนาคตนะครับพี่ซื้อหุ้นแบงค์นะพี่พี่ซื้อบิตคอยน์ดีกว่าบิตคอยน์มีอนาคตมากกว่าหุ้นแบงค์โอเคไหมพี่ซื้อ Ethereum ดีกว่านะฮะเพราะอีกหน่อยโลกการเงินจะอยู่ในมือของ
ค่ะ
Ethereum กับบิตคอยน์เนี่ย
ค่ะ
ธนาคารเนี่ย ถ้าไม่ปรับก็ปิด โอเคไหม
อืม
มันมันเปลี่ยนอ่ะมันจะเปลี่ยนหมดนะครับ ตัวที่จะเปลี่ยนมันเปลี่ยนเป็นดิจิทัลเนี่ยเออมันจะเปลี่ยนมาสู่ในระบบ
โลกเปลี่ยนนะคะ
คุณว่าบิตคอยน์ไม่ดีเหรอระบบระบบระบบบล็อกเชนไม่ดีเหรอสามารถตรวจสอบได้อย่างโปร่งใสว่าใครทำธุรกรรมอะไรนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
ไม่ดีเหรอระบบธนาคารเงินเข้ามาประเทศไทยเนี่ยนะครับ
บิต
มาสามหมื่นล้านยังตรวจไม่เจอเลยว่าเอาตกลงเงินมาจากไหนแบงก์ชาติยังไม่รู้เลยเอาเงินมาจากไหนเนี่ยเกินมานึกออกไหมฮะไล่หากันว่าเงินมันเกินดุลมันเกินมาได้ยังไงเนี่ยทุนสำรองก็โป่งขึ้นไปสามหมื่นล้านเหรียญเนี่ยไม่รู้อะนะฮะนะครับเพราะนั้นการฟอกเงินอ่ะมันมันฟอกทุกตราสารครับ ทุกทรัพย์สินนะมันถูกฟอกเงินหมดนะมันไม่เกี่ยวกันว่าตราสารดีไม่ดีนะฮะอ่ะก็หุ้นไทยก็ถ้าใครอยากได้ก็เล่นเดลต้านะครับ แล้วก็เล่นแล้วก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกัน ก็ไม่มีอะไรเล่นอยากเล่นก็เล่นไปนะฮะแต่พี่ก็ไม่เล่นไงเพราะว่ามันมันแพงแล้วมันสูงไปนะครับแต่หุ้นต่างประเทศที่เราแนะนำมาก็จะมี
ค่ะ
Google มี Apple รอบนี้นะครับ
ค่ะ
Google Apple อ่า เอ เอส เอ็ม แอล นะครับหมายถึงว่าแถวนี้ก็แนะนำให้ถืออย่างเดียวนะครับ
อืม
แล้วก็มี CrowdStrike นะครับ จีนก็จะมี Tencent Xiaomi นะครับ ไป่ตู้นะครับ แล้วก็ แคส แอล นะ
ได้ค่ะ ปิดท้ายที่บิตคอยน์ให้
อีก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 สิบปีจับดูหุ้นจับจับตาดูชื่อหุ้นที่พูดพวกนี้ให้ดีนะ
ค่ะ จดไว้เลยนะคะ
ไอ้ที่พูดเนี่ยนะฮะทั้งฝั่งจีนทั้งฝั่งอเมริกาเนี่ยจับตาดูให้ดีนะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะเป็นรัฐบาลโลก
อืม
มันจะเป็นรัฐบาลครับ
ค่ะ
คือมันจะใหญ่กว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ถึงว่ารายได้ของ
เดี๋ยวเรา
มันอ่ะมาก
Market Cap Size อะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
มากมากกว่างบรัฐบาลอ่ะรายได้ของมันด้วยอ่ารายได้ของมันด้วยแล้วพวกเราอ่ะเงินเป็นส่วนใหญ่ไปอยู่กับมันหมดแหละนะครับ
รายได้อะไรแบบนี้ในในเชิงของ เงิน ได้ค่ะ เดี๋ยวเราก็เลือกลงทุนได้ทั่วโลกนะคะ ในยุคนี้นะคะขออนุญาตปิดท้ายที่
ใช่ครับ
Bitcoin นิดนึงนะคะ อัปเดตมุมมองพี่นิพนธ์เชิงเทคนิคนะคะ
เทคนิคบิตคอยน์เนี่ยต้องพูดเป็น scenario
ค่ะมีกี่
นะครับ
scenario คะ
มีสาม scenario
ค่ะ อะไรบ้างคะ
นะครับ คืออ่า scenario แรกก็คือเป็นการ sideway นะครับ
ค่ะ
ถ้าหลุดนะครับหนึ่งศูนย์ห้าร้อยอ่ะอันนี้
หนึ่งหมื่นห้าร้อย
หนึ่งแสน
ค่ะ อ่าขออภัยค่ะ
หนึ่งแสนหนึ่งแสนห้าพัน
หนึ่งแสน ห้าพันนะคะ ขออภัย
อ่าแสนห้าพันเดี๋ยวเดี๋ยวดูแน่ๆก่อนเท่าไหร่
เดี๋ยวมาดูมาดูมาดูกราฟกันนิดนึงนะคะ
ดูแน่ๆก่อนนะครับ
ขออนุญาตนะคะ บี ที ซี นะคะ
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นขาขึ้นอยู่นะอ่า
ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งแสนเก้าพัน
นะครับ ถ้าอ่าเดือนนี้รอดไปละเอ้ยเดือนนี้วันสุดท้ายใช่ไหม
ใช่ค่ะสามสิบเอ็ด
อ่าอ่า
ตุลาค่ะ
วันนี้ถ้าหลุดหนึ่งแสนแปดพันนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ส่งสัญญาณว่านะฮะจะลงไปโซนหนึ่งแสนนะ
ค่ะ
อ่าแล้วถ้าหลุดหนึ่งแสนเนี่ยแปลว่านะครับก็เห็นแปดหมื่นอันนี้ scenario ที่หนึ่ง
scenario ที่หนึ่งดูที่หนึ่งแสนแปดพัน
ใช่ อันนี้คือถือไม่ถึงว่า sideway เนี่ยแล้วก็คือลงนะฮะ
ค่ะ sideway ลง sideway down ถ้าหลุด
อ่า อ่าส่วนที่สองเนี่ยมันมันมันผ่านไปแล้วมันบอกว่า
ค่ะ
คือวันที่มันลงมาเนี่ยต่ำกว่าหนึ่งแสนหนึ่งแสนแปดพันเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นเมื่อของเมื่อวันก่อนนะฮะนะครับมันบอกว่าแล้วถ้ามันไม่หลุดมันวิ่งกลับขึ้นไปเนี่ยนะครับก็ให้กลับไป long นะฮะอันนี้การ long เนี่ยได้ได้กลับมา long แล้วนะแล้วก็ให้ให้ให้กลับไปขายนะมันจะไม่ไปมันจะเป็น sideway นะครับมันจะวิ่งกลับไปข้างบนนะครับแสดงว่าไอ้
ค่ะ
scenario เนี่ยเกิดขึ้นแล้วนะครับก็ให้กลับตอนนี้มันกลับขึ้นไปให้ให้กลับไปหาจังหวะที่จะขายนะฮะโซนประมาณหนึ่งแสน หนึ่งแสนสองนะครับการขึ้นรอบนี้แสดงว่าอ่ามันมีโอกาสที่จะขึ้นไปข้างบนแล้วนะจากที่มันไม่หลุดใน
สองหมื่น ค่ะ
scenario ที่หนึ่งนะฮะ
ค่ะ
นะครับก็ถ้าดูทั้งหมดก็มันก็จะไปเนี่ยแต่มันบอกว่ามันก็ไม่ไปไหนนะครับมันจะไม่ไปไหนมันจะ sideway อยู่แถวนี้นะครับ
ประมาณหมื่นเหรียญนะคะ
ใช่ก็ก็ก็มีอย่างเดียวว่าถ้าหลุดแสนหนึ่งก็เห็นแปดหมื่น
ค่ะ
ก็ไม่ต่างกับว่าแสนสองไม่ขายแล้วลงมาแสนหนึ่งอ่ะมันก็สองหมื่นเหรียญเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ใช่ต่างกันถูกไหมฮะเอาอย่างนี้ถ้าคุณไม่ไป X มันอ่ะคุณอยู่เฉยๆกับบิตคอยน์อ่ะคุณไม่ได้เสียอะไรเลยนะแต่เราจะเห็นว่าบิตคอยน์เนี่ยพอแตกกันประจำเลยพอไป
ค่ะ
X ไงถูกไหมฮะ
อืม ก็คือเป็นเล่น leverage สูง
ไปเล่นเลเวลเลตก็ได้ยินมาคนหนึ่งสะสมมาตลอดถูกทางมาโดยตลอดสุดท้ายโลภไป X คือเดียวหมดเลย
ที่ต่างประเทศใช่ไหมคะ ที่เขา
ใช่ครับ
รวยมากๆเลย
ที่เขาพูดกัน เขาก็อาจจะเป็นเรื่องเตือนใจคนนะครับว่าเอ่อบิตคอยน์มันไม่ได้เอาไว้ให้เล่นมันเอาไว้ให้ถือนะครับแต่แถวเนี้ยคนที่เป็น
อ่าใช่
Bitcoiner เขาก็ไม่ซื้อหรอกนะฮะแต่ถ้าลงมาแปดหมื่นเนี่ยเขาก็ซื้อ
ค่ะ
ลงห้าหมื่นเขาก็ซื้ออีกนะครับเขาไม่ได้คิดอะไรมากหรอกมัน demand supply แค่นั้นแหละ <laughs> แล้วก็มันบิตคอยน์มันก็พูดเหมือนกันนะสำหรับคนที่อยากให้มันขึ้นไปสองแสนสามแสนมันบอกว่าเฮ้ยทรัพย์สินที่ขึ้นมาในโลกตอนนี้มันแพ้
ค่ะ
NVIDIA ตัวเดียวนะ
ค่ะ
คุย NVIDIA เนี่ยขึ้นสิบแปดเท่ามันเองเนี่ยก็ขึ้นมาเก้าเท่ากว่านะ
ค่ะ
ทองนี่ก็ขึ้นมาสองเท่านะทำไมไม่ไปด่าทองอ่ะไม่ให้ทองขึ้นนะคือมันขึ้นมาแล้วมันเหนื่อยแล้วต่อไหมฮะเก้าเด้งนะเก้าเด้งกว่านะมันบอกมันขอพักอันนี้บิตคอยน์มันบอกมานะถ้าใครอยากให้บิตคอยน์ขึ้นนะบอกขอพักหน่อยขอพักเหนื่อยนะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยขึ้นใหม่
ค่ะ ค่ะ อันนี้ ไป scenario ที่สามหรือยังคะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวที่สามเนี่ยบิตคอยน์มันบ่นไง
อ่
มันบ่นเนี่ย
ขอพักหน่อย
มันเหนื่อยเออมันเหนื่อยจะเอาอะไรก็มันนักหนาจะขึ้นจะลงอะไรนักหนามันขึ้นมา
ค่ะ
มากกว่าทองอีก
ค่ะพัก
หุ้นเนี่ยมันก็ขึ้นมากกว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะมันก็ขึ้นมากกว่าหมดเลยนะจากจังหวะที่ขึ้นมาพร้อมกันเนี่ยตอนบิตคอยน์
ค่ะ
หมื่นสี่พัน เนี่ยมันบอกขึ้นมาเก้าเท่าเลยนะจะเอาอะไรนักหนาก็มันใช่ไหม
อืม พักหน่อยนี่พักขนาดไหนคะ
หรือหรือหรือมันบอกว่าอย่าโลภอะไรกันนักอ่ะ
ค่ะ
แต่ตอนหมื่นสี่ลงไม่ให้ซื้อเนี่ยอยู่ตั้งสี่ห้าเดือนมันไม่ซื้อมาถึงตอนนี้แต่ ต้องการจะมาซื้อแสนหนึ่งแล้วบอกมึงมึงช่วยไปสามแสนทีมันบอกมันไม่ไป
อืม
มันไม่ไป นะครับ อ่ะโดยสรุปก็คือว่า หลังจากที่ ที่มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะใน ในระบบการเงินของโลกเนี่ยเราเห็นมี stable coin มีอะไรเข้ามาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ช่วงระหว่างเปลี่ยนถ่ายเนี่ย บิตคอยน์จะขึ้นมากกว่าทองคำ โอเคไหม
ค่ะ ก่อนหน้านี้ทองคำขึ้นมากกว่าบิตคอยน์
เพราะเขามันก็เกิดก่อนเขาเกิดก่อน นะครับ
ค่ะ
เขาเกิดก่อนแต่ถ้าเทียบจากศูนย์มาด้วยกันเนี่ยบิตคอยน์ขึ้นมากกว่าทองคำไม่ว่าจะนับจากตอนเกิดหรือตอนที่โตมาหรือว่าแต่ละรอบบิตคอยน์ขึ้นมากกว่าทองนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามีจำนวนน้อยกว่าเยอะนะครับ ทองคำประมาณ ยี่สิบเจ็ดล้านล้านดอลลาร์นะครับ หมายถึงทองคำแท่งนะ
ค่ะ
นะครับที่ที่ราคา สี่พัน นะ สี่พัน เหรียญนะ แต่บิตคอยน์ ทั้งหมดสามล้านล้านมั้งนะฮะ แล้วแต่ราคานะสามล้านล้านมั้งนะครับไม่เกินเล็กกว่าทองสัก แปดเก้าเท่านะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูในแง่ของ demand supply นะครับก็ เขาก็สามารถขึ้นไปเท่าทองได้นะถ้าขึ้นไปเท่าทองเนี่ยเขาขึ้นได้อีกหลายเท่านะ market cap ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นคนก็เลยไปตีความว่ามันจะขึ้นไปหนึ่งล้านเหรียญเนี่ยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ถึงครับ เกิดใหม่แล้วตายไปมันก็ไม่ถึงครับอย่ามากกว่าสามแสนฮะ มันไม่ถึง
เหรียญ เหรียญนะคะ ค่ะ
เออมันไม่ถึงครับมันจะถึงตรงนั้นเนี่ยมันไม่ไหวอะนึกออกไหม <laughs> มันรวยไม่ไหวอะพวกบิตคอยเนอร์ก็คงแบบว่า
ค่ะ อืม
ก็
เป็นมหาเศรษฐีที่มหาเศรษฐี
คงตายเอาไปด้วยอ่ะไปชาติหน้าด้วยอ่ะคือจะเอาไปด้วยอ่ะเพราะมันเป็นทรัพย์สินเดียวที่เขาภูมิใจที่สุดอ่ะถูกไหมฮะ
ค่ะ
ก็
ได้ค่ะ วันนี้ครบถ้วนทุกมุมทุก scenario ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์นิพนธ์นะคะ
พี่
ค่ะ
พี่คุยแบบสบายๆนะพี่ไม่เครียด
เชิญค่ะ ดีค่ะ ดีค่ะ <laughs> ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่นิพนธ์มากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่า ทุก scenario ทุกสินทรัพย์นะคะ ตลาดหุ้น ทองคำ แล้วก็บิตคอยน์ สาม scenario นะคะ ก็ยังคงยืนยันนะคะ ว่ากลยุทธ์สำคัญกว่าเป้าหมาย บางทีเรายึดติดกับเป้าหมายเกินไป ก็จะทำให้เราพลาดโอกาสนะคะ หรือบางทีอาจจะขาดทุนได้ เพราะว่าเราไปยึดเป้าหมายว่าเป้าหมายต้องถึงต้องถึง พอถึงเวลาเป้าหมายไม่ถึงก็อาจจะทำให้เราขาดทุนได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์สำคัญกว่าเป้าหมายยังคงยืนยันดูสัญญาณซื้อสัญญาณขายเป็นหลักมากกว่าดูที่ราคานะคะ นี่คือ TNN Wealth Live ทั้งหมดค่ะ ฝากทุกท่านมาติดตามด้วยเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาบ่ายโมงนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ให้กำลังใจทีมงานของเราเข้ามากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกการติดตามค่ะ ธนวันปัตโชติและทีมงานสวัสดีค่ะ
เปิดมุมมองด้านเศรษฐกิจและการลงทุนที่เร็ว ลึก รอบด้านกับ TNN Wealth เจาะลึกกระแสการลงทุนรอบวัน ไม่พลาดทุกการลงทุน พร้อมปรับกลยุทธ์ไปกับนักวิเคราะห์ชั้นนำของประเทศ แล้วคุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ ติดตามไปกับเรา TNN Wealth